วันนี้เราก็มาไล่เฟืองให้กับรถนิสสันนาวาร่ากันใหม่นะครับ คันนี้นะฮะเฟืองท้ายเดิมเข้ามาเป็น สิบสอง สี่แปด สี่ต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาดัดแปลงมาโดยการใส่เพลาลอย แล้วก็ใช้เฟืองของ All New นะครับ ซึ่งมาเป็น สิบสอง สี่สาม สิบสอง สี่สาม เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามจุดห้า นะฮะ เราก็มาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเฟืองตอนแรกเราใส่ไป ใส่ไปเป็น สิบเอ็ด สี่สาม ซึ่งกลายเป็น สามจุดเก้า อ่า ก็ ก็น่าจะดีกว่าของเดิมนะครับ น่าจะดีกว่าของเดิม ของเดิมหมายถึงว่าดีกว่า All New ตอนแรกนะ เพราะว่าเรามองว่ามันจะเร็วกว่า สิบสอง สี่ สิบสอง สี่แปด นิดนึง แล้วก็มา ของเดิม ของเดิมติดรถมาเป็นเฟือง All New สิบสอง สี่สาม อ่า สามจุดห้า แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น สามจุดเก้า สิบเอ็ด สี่สาม อ่า ก็ยังไม่ได้อีกนะครับ ปรากฏว่ายังไม่ได้ ก็เลยต้องหาเฟืองมาใหม่อีก อันนี้ก็ใช้เบอร์ต่ำสุดเลยนะครับ ก็จะเป็น แปดสี่สาม ไปเลย เป็น ห้าจุดสาม ไปเลยนะครับ ก็ต้องลองเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ทีนี้ก็คือไม่มี <laughs> น่าจะไม่มีต่ำสุดกว่านี้แล้วแหละนะฮะ เพราะฉะนั้น รถคันนี้เขาจะไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เขาต้องการดันเนินดันเขาดีออกจากไร่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ เปลี่ยนเฟืองท้ายให้มันรอบมันได้นะครับ ไม่อย่างนั้นใส่สี่ตันเนี่ยออกจากสวนไม่รอดนะฮะ เปลี่ยนใหม่ก็เอา เอ่อ ลูกที่เป็น ใช้ตัวลูกเดิมแล้วก็เปลี่ยนใบสีเปลี่ยนใบหมูใหม่เอารอบ ห้าจุดสาม ใส่ก็คือ แปดสี่สาม นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ โอ้โห <laughs> แต่ว่าก็จะต้องลองดูก่อน เพราะมันไม่มีสุดกว่านี้แล้วผมว่าก็ แปดสี่สาม นี่น่าจะต่ำสุดแล้ว ก็ไม่น่าจะมีต่ำกว่านี้แล้ว แต่ถ้าจะให้ต่ำกว่านี้ก็ต้องเป็นตัวรถรุ่นเก่าแล้วแหละ อ่า อันนี้เป็นเฟือง All New นะเข้ามาตอนแรก สิบสอง สี่สาม ก็รอบยังเร็ว สามจุดห้า อืม ผมมาเปลี่ยนเป็น สามจุดเก้า ก็ดีกว่า All New แต่ก็ยัง ยังไวกว่าเฟืองท้ายเดิม เฟืองท้ายเดิมเข้ามาเป็น สิบสอง สี่สาม ก็คิดว่าเฟืองท้ายเดิมเนี่ยน่าจะออกตัวไหว แต่ว่าปรากฏว่าใส่ สามจุดเก้า ไปก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนสองครั้งละ คือ อันนี้ก็เอาเป็นเบอร์แบบน่าจะ เบอร์น้อยสุด เป็น ห้าจุดสาม น่าจะ น่าจะโอเคดี เดี๋ยวลองดูนะฮะ
หนึ่ง